สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆอีกวันหนึ่งเลยนะถามว่าพิเศษยังไงนะฮะก็คือวันนี้นะฮะเป็นวันเกิดของ map TDS นะคือเป็นวันครบรอบ 5 ปีที่ทาง Tower Defense Simulator เนี่ยเขาได้ทำการเปิดเกมมานะฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณผู้เล่นของคนสร้างเขานะฮะทางเกมนี้เนี่ยเขาก็มีการแจกโค้ดพิเศษออกมานะซึ่งเป็นโค้ดพิเศษที่สามารถใส่ได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นโดยวิธีการใส่โค้ดนะฮะก็ทำการกดตรงโค้ดมานะแล้วก็พิมพ์ตามผมเลยก็คือ TDS พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ 5 แล้วก็ YEAR เดี๋ยว <laughs> พิมพ์ผิดYEAR แล้วก็ตามด้วยตัว S แล้วก็ตกใจด้วยนะฮะปึ๊บตามนี้นะโค้ดตามนี้เลยสามารถพิมพ์ตามมาได้นะฮะถ้าเกิดตามไม่ทันก็หยุดคลิปไว้ก่อนได้นะหรือไม่ก็ก๊อปที่คำอธิบายใต้คลิปนี่แหละก็ทำการ redeem ไป ปึ๊บนะฮะ redeem เสร็จแล้วเราได้ party crate มาหนึ่งอันเป็นกล่อง skin ปาร์ตี้นะฮะซึ่งอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรง Inventory ใช่ไหมแล้วก็อยู่ตรงกล่อง อ๋อนี่คือ party crate นะฮะเป็นแบบกล่องปาร์ตี้นะซึ่งมี skin อะไรบ้างเนี่ยในกล่องนี้อ๋อมันมี3ตัวนะฮะให้สุ่มเหรอหรือยังไง ลองกด Open ดู ผมจะได้ตัวอะไรหรือจะได้ทั้ง3ตัวไม่น่าใช่มั้ง โอ้ <laughs> ได้มาตัวเดียวโอเคนะฮะได้ Party Soldier มานะเป็น skin Exclusive และตอนนี้กล่องมันก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราก็ไม่สามารถใส่โค้ดเป็นรอบที่2ได้นะใช่ก็สรุปก็คือมันเป็นการสุ่มนะฮะระหว่าง3ตัวนี้ระหว่างไอ Soldier แล้วก็อะไรนะ Scout ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็ Minigun ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะฮะไปว่าเดี๋ยวเรามาทำการแบบรีวิว skin Soldier แบบสั้นๆกันเลยดีกว่านะก็มา Soldier ตัวนี้ skin นี่เรียกได้ว่า skin มันแบบแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยเนี่ยดูดิเป็นแบบใส่หมวกเปลี่ยนเป็นใส่หมวกปาร์ตี้ texture ไม่โหลดเอาไปช่างมันแล้วกันใส่ไปเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราก็มาดูเขาในเกมมันเลยดีกว่านะฮะเลือกเป็นโหมดแบบปานกลางแล้วกันนะ intermediate แล้วก็ไปกันเลย เพราะว่าเงินเขาจะแบบเยอะกว่านะฮะในโหมดนี้ทำให้เราสามารถอัปเกรดเขาเป็นเวลตันได้ค่อนข้างไวนะเอาล่ะมานี่ Soldier เราเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์แบบเป่า เป่าอะไรนะมันเป็นแบบงานวันเกิดอะประมาณนี้นะฮะเรียกได้ว่าล้นมาแต่ไกลนะสำหรับ Soldier เราเอาล่ะแล้วก็อัพมา1ขั้นเพิ่มถุงมือเฉยไม่มีอะไรส่วนการยิงปกตินะฮะเป็นแบบปกตินะแค่ใส่หมวกเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวลองอัปเกรดดูอีกรอบหนึ่ง เลเวลที่2ปึ๊บใส่แบบใส่แว่นมานะฮะเรียกได้ว่าหล่อเท่มากขึ้นนะแต่ก็ <laughs> ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเอาล่ะแล้วก็ต่อไปเวล3ชึบ โอเคก็ทำการเพิ่มแบบ magazine มันตรงปืนใช่ไหมแล้วก็เพิ่มไอ ตรงเข่ามามันเป็นที่คุมเข่าสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ประมาณนี้ <laughs> คือแบบบางหมวกมันดูแบบขัดธีมมากเลยเนี่ยมันดูแบบสดใสเหลือเกินนะในขณะที่แบบตัวข้างล่างเขาเนี่ยมันเป็นแบบสีเขียวหมดเลยนะเป็นทหารอะไรประมาณนี้ข้างบนนี่คืออะไรไม่รู้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำการอัพเป็นเวลตันกันนะฮะมาดูกันว่าหน้าตาเวลตันเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเอาล่ะอัพไปนะฮะ ฮัลโหล โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำการเปลี่ยนปืน แล้วก็หน้าตาเรียกได้ว่า น่าจะเหมือนเดิมเลยมั้งเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะฮะสำหรับ skin ของ Soldier เขานะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น minigun เนี่ยมันน่าจะสวยกว่านะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Soldier ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ถือว่า ดูดีอยู่มั้งประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นโค้ดวันเดียวนะฮะ ต้องรีบๆมาใส่กันนะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะแบบพลาดโอกาสนี้ไปเลยนะฮะสำหรับ skin exclusive ที่มีแค่วันนี้วันเดียวแล้วก็ไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้ว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย โอ้แล้วก็ในวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ รออีกสักชั่วโมงหนึ่ง